สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้วสิพามาเบิ่ง บักนาวเนาะ บักนาวยายแก้ว เริ่มใหญ่เลยเด้อค่ะ เพิ่นเริ่มใหญ่แล้วเป็นดอกอีกเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ เพิ่นเริ่มเป็นดอกซ้อนขึ้นนี่ นี่ดอกซ้อนขึ้นนี่ แต่ก่อนยายแก้วถ่ายเบิ่งดอกเพิ่นกับเริ่มหมากเดี๋ยวนี้เพิ่นหมากเริ่มใหญ่แล้ว เต็มเลยน่ะ เห็นบ่ นั่น เป็นดอกซ้อนขึ้นมาใหม่เต็กนั่นหมากน้อยก็ยังมี นี่เพิ่นเริ่มเป็นดอกอีกแล้วค่ะเนี่ย นี่แหละค่ะนี่ดอกเพิ่น พุ่นดอกเพิ่น เนาะ โอ้ยหมากเพิ่น ดอกซ้อนขึ้นอีก ยายแก้วก็เอาน้ำหมัก หดเนาะ น้ำหมักหดเพิ่นละเป็นดอกอีกน่ะ น่ะเห็นบ่ พูนเดี๋ยวเบิ่งเครื่องเทิงแหงพุดาดอกหมาก พุดาหมากกักซากอยู่พี่น้องเออหมากนาว พุดาเป็นดอกไม้เต็ก ใส่น้ำปุ๋ยหมักทำเองนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่หมากแรกๆเพิ่นแต่ยายแก้วถ่ายคลิปที่แรกอันนี้ นี่ กินเบิดซ้ำหนึ่งแล้ว นี่ชุดสองบัดนี้ชุดสองขึ้นใหม่ อืม ชุดสองขึ้นใหม่ก็ยังเริ่มเป็นดอกทยอยเป็นดอกพุ่น ทยอยเป็นดอกเรื่อยๆพูนอยู่สูงๆพูนพูน โอ้ท่วมหัวยืนมือพูนเด้อพี่น้องบักนาวยายแก้วโอ้อยู่สูงๆ บ่น่าเชื่อเนาะ ว่าสิเป็นหมาก ดีขนาดผลบ่ค่อยดียังเป็นหมากดีเนาะ ปีกายนี่เบิ่นบ่ค่อยเป็นหมากเด้ ปีนี้เป็นหมากหลายปีนี้เพราะว่า บักนาวนี่ปลูกจากในเด้ค่ะ บ่ได้ปลูกจากง่าตอนเด้อ ปลูกจากเมล็ด จักพันธุ์หยังบ่รู้เพราะว่าอัน ไปงาน ก็เลยเอาในเพิ่นมาเห็นเพิ่นอั่น เพิ่นว่าบักนาวอันนี้ในหลายก็เลยเอาในมากล้าเอา นี่ มันพันธุ์เดียวกันสองต้นนี่ พันธุ์เดียวกันเนาะ นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักนาวน้อยอันที่เคยถ่ายเบิ่งเนาะเพิ่นก็ แก่แล้วกินสิเบิดแล้ว บักนาวที่อัน ยายแก้วถ่ายเบิ่งแต่กี้พุ่นละ จากบางแน่แล้วพอเก็บไปกิน นาวน้อยพื้นบ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวยายแก้วสิพาไปเบิ่ง อันที่เพิ่นแก่แล้วเด้เพิ่น หน่วยเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเด้บักนาวน้อยพื้นบ้านนะ แต่ว่าน้ำเพิ่นหอมหอมเด้อน้ำหลายน้ำหอม เนี่ย เทิงเพิ่นดกเนาะนี่ ที่ยายแก้วถ่ายเบิ่ง เพิ่นดกเห็นบ่ ลูกเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละค่ะ กำลังเป็นดอกขึ้นอีกเด้ค่ะนี่ นี่ นี่ดอกเพิ่น กำลังดอกอีกนี่ เป็นดอกคือกันกับต้นหน้าบ้าน ซุมนี่แก่แล้วเด้ค่ะนี่ พอกินแล้ว เพิ่นเป็นพันธุ์นี่เนาะพันธุ์หน่วยน้อย แต่ว่าน้ำเพิ่น หอม เห็นบ่นี่ น้ำเพิ่นหอมหอม น้ำหลายน้ำหอม หน่วยน้อยก็จริงอยู่ แต่หน่วยน้อยน้ำหลายนี่ นี่ เป็นบักนาวน้อยพื้นบ้านเฮาน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่น กินไปหลายแล้วสิเบิดแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ดอกขึ้นใหม่ ดอกขึ้นใหม่เต็ก กำลังขาวประจ้อประแจ้ดอกเพิ่น กำลังติดดอกอีกนี่นี่ดิกำลังติดดอกติดหมากอีกนี่เห็นบ่ กินสิเบิดแล้วห่างๆแล้ว อันนี้หันก็ปลูกจาก ปลูกจากในคือกันเนาะค่ะ ที่ยายแก้วตอนไว้ อันนี้เพิ่นเป็นพันธุ์ใหญ่ ยังบ่ทันใหญ่เด้นี่ค่ะ นี่ขนาดนี่ลูกลูกใหญ่ๆซ้ำนี่ พี่น้อง ลูกใหญ่ๆซ้ำนี่ ยังบ่ทันแก่เด้อ เพิ่นเป็นพันธุ์ใหญ่หอมคือกัน ห้ามเพิ่นหอมเปลือกก็หอม ถ้าเพิ่นบ่แก่เพิ่นอาจสิออกขมๆเนาะ บ่ทันแก่ได้นี่พี่น้องพันธุ์นี่ บ่ทันได้แก่ นี่เห็นบ่ ขนาดใหญ่ซ้ำนี่ยังบ่แก่นี่พี่น้องนี่นี่ อืม ลูกบักใหญ่หนึ่งซ้ำไข่ไก่ เบอร์หนึ่งพุ่น ก็ยังบ่ทันได้แก่ นี่ก็ปลูกจากในเก็บเป็นพันธุ์หยังบ่รู้ เพราะว่าเอาในมา เอาในมาอัน เพาะใส่ถุงปลูกเนาะค่ะเนาะ หอมแต่เพิ่นอัน พันธุ์ใหญ่อันนี้ ยายแก้วตอนไว้สองสองกิ่งเนาะ จักสิติดบ่ติด <laughs> ยายแก้วทดลองตอน เคยตอนแต่อันอื่นนะตอนอันอื่นหันติดอยู่แต่ว่าบักนาวนี่บ่ทันได้เคยตอนเนาะ เห็นบ่นี่ นาวนี่บ่เคยตอน อันนี้สิพาไปเบิ่งต้น ต้นที่สองเนาะค่ะ พันธุ์เดียวกันกับต้นนี้ โอ้ต้นที่สามลืม เบิ่งเพิ่นดกหลายพี่น้องเอ้ย ดกหลาย ดกคักดกแน่เบิ่งแน่ หน่วยทอนิ้วโป้นี่ล่ะ ดกหลาย น่ะ เพิ่นดกหลายหน่วยทอนิ้วโป้นี่ล่ะเนี่ย แต่เพิ่นก็แก่ได้พี่น้องน้ำหลายๆเนี่ย น้ำนี่ หอม นะ หอมหน่วยน้อยๆนี่ก็มีน้ำเด้อนี่ นี่ผู้ใดคิดว่าโอ้ยบักนาวเนาะยังบ่แก่บ่แม่นเด้อค่ะเพิ่นเป็นพันธุ์ของเพิ่น บักนาวพันธุ์พันธุ์น้อย พันธุ์น้อยเพิ่นก็ลูกน้อย นะ เนี่ยเห็นบ่ ลูกน้อยๆหนึ่ง อืม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งส้มโออัน ต้นนั่นบัดนี้ โตแล้วส้มโอ ตอนตะกี้ยายแก้วไทยเบิ่งเนาะ หน่วยน้อยๆหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้หน่วยใหญ่เลยค่ะพูดน่ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งที่เพิ่นเป็นหมากปีแรกเนาะพี่ หน่วยหนึ่งอยู่ใต้ สองหน่วย หน่วยสามเพิ่นหล่น ต้นใหม่เนาะค่ะบ่แม่นต้น ดกๆต้นดกๆอยู่พู้นเดี๋ยวยายแก้วสิพาไปเบิ่ง นี่ นี่ล่ะ ต้นที่สาม อยู่หน้าบ้านก็สองต้นอยู่หลังบ้านก็สามต้นสี่ต้น สี่ต้นบักนาว พอได้กินอยู่ค่ะ บ่ได้ซื้อเพิ่นดอก สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะอย่าลืมกดกระดิ่ง ขอบคุณค่ะ